อะไรอ่ะ
เรื่องตัดผมอะ
อ้าวน้
คุณผู้ชม
องคิดว่าเขาจะมาขอตรวจเปิดวัดขนาดเหรอ มันก็ต้องบอกใช่ไหม ร้านเขาก็ติดป้ายอยู่เนี่ย เล็กกลางใหญ่ โม ดีไม่มี XL
คุณผู้ชมคิดให้ว่าจัมโบ้ มีจัมโบ้อีกอย่าง
อันนี้ติดป้ายอย่างนี้ น้องดูอยุธยาเจ้าของช่างตีนี่ร้ายนะ
ค่ะ
ร้ายในแง่ที่คิดกลยุทธ์ทางการตลาด น้องเข้าไปน้องจะบอกยอมประหยัดเงิน40 บาทบอกเล็กเหรอ
ไม่ได้
เอาน้องไม่ได้ถ้าผู้ชมเข้าไป
เนี่ยตรงนี้เข้าไปจะบอกว่า
คิดดู
พี่ฮงยอมเหรอ
ยังไงก็ต้องเอาหน้าไว้ก่อน80ใหญ่ไว้ จ่าย80
ดีไม่ดีบอกว่าโมค่ะมันดูเท่
เอานี่ไง มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะช่างตีผมรู้ หรือช่างตีจะบอกว่าไปเปิด
<laughs> นี่
ว่าแต่ว่ามีเสียงช่างตีไหม ฮะ ไหนเอาเนี่ยน้องคิดง่ายๆเลยถูกไหม เป็นว่าพี่จำเป็นต้องเข้าไปตัดผมพี่เลยเข้าไปบอก มีเงินอยู่ ไอ้40มันก็ถูกดีนะ แต่เราต้องบอกเขานะว่าเล็ก
คุณผู้ชม
อย่างน้อยมันต้องเอา ประหยัดสักนิดหนึ่งบอกกลางๆก็ได้เอา
ไม่มีใครยอมตัด40 บาทเลยค่ะ
ฮะเอามันเป็นกุศโลบมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดน่ะ
แล้วถามว่าพี่ยุทธตัดกี่บาท
เอา ผมก็ต้องเข้าไปบอกว่า80ไป ที่จริงนะ ตะกี้ช่างตีบอกยังไงนะมีการอธิบายด้วยนะ ว่าถ้าเหี่ยวไม่คิดตังอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่บอกว่าถ้าจูเหี่ยวอ่ะตัดฟรี แล้วถ้าเกิดว่าเด็กที่ตกไซส์ก็ตัดฟรีตกไซส์ก็แปลว่ามันเล็กมากๆอย่างเงี้ยก็ตัดฟรี
ท่านผู้ชมใครจะกล้าไปบอกประหยัดเงิน บอกกับเขาว่าช่างตี เหี่ยวว่ะ ฟรีนะ เอาใช่ไหมอ่ะ เอามาเปื้อนรุ่นทางการเนี่ยเห็นไหม
แหม
เอาไม่ได้พูดเล่นนี่ไม่กล้าไว้ตอนต้นรายการเอามาปิดท้าย ไปฟังเสียงช่างตีสักหน่อย
กิจมันแย่ก็งัด ไม้ตายสุดท้ายมาเลย มากลับมาสิ่งที่เราชอบดีกว่าดูแล้วมัน อยู่ในร่มด้วยแล้วมันสะอาดด้วยผมชอบอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะครับมีความคิดส่วนตัวพวกอะไรเงี้ยอยากแปลกมันต้องแตกต่างครับชีวิตนะครับพี่ปานาก็มาอุดหนุนเนี่ยพาลูกพาหลานมาอะไรเงี้ยก็ไม่ขาดสายแรกๆก็ติดใจตกใจอยู่ครับก็ขำถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันเงี้ย แล้วพอมาตัดสนิทสนิทเข้า ก็เฉยๆนะครับเพราะจ่ายราคา ปกติจะโกงราคาช่างช่างต้องเปิดดูเลยครับ แล้วจะมีจูเหี่ยวและจูเหี่ยวตัดฟรีนะครับอายุ90กว่าอะไรเงี้ยมาไม่ไหวก็ไปตัดให้ที่บ้านได้ครับแล้วโกนหัวบวชหน้าไฟตามงานศพอะไรเงี้ยก็ฟรีครับ ครับทางร้านพิการตัดฟรีครับร้านนี้
นี่ท่านผู้ชม อ๋อจะมาโกงเปิดดูด้วยนะ จะมาบอกว่าเล็กนี่ไม่ได้นะ ดูลักษณะแล้วไม่เล็กเนี่ย เปิดดูซิ จะมาขอตัด40เหรอ นี่ช่างตีว่าอย่างนั้น มีลูกค้าไหม ไหนไหนก็ไหนไหนระหว่างรอท่านผู้ชม
ลูกค้าท่านนี้ ลูกค้าท่านนี้บอกตัดมา3ครั้งแล้วค่ะกับช่างตีอ่ะ
เพลินใช่ มีความรู้ส
บรรยากาศดีช่างตีคุยึเก่ง
กตัดผมไปภาคภูมิใจไป
สมจริงนะ เพราะว่าผมนี่ราคาจูโม
น้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม
สมจริงนะเพราะว่าผมนี่ราคาจูโม สมจริงอยู่ครับเลือกส่งมา เพราะว่าถ้าไม่เห็นป้ายนี่ไม่เข้านะ เพราะว่าพอเห็นป้ายนี่ถึงเข้า เพราะว่าของจริง เพราะว่าเราก็ของจริงเหมือนกัน3 ครั้งแล้วครับเพราะป้ายชื่อร้านเลยครับ เห็นแล้วสะดุดใจสะดุดตาเลย แฟนบอกโอ้เข้าท่าดีนะ ตรงนี้ดีนะสำหรับตัวเลยจูโม
นี่ เดี๋ยวนี้เขาก็กล้าเปิดเผยกันนะ
ถ้าไม่เห็น
อันนี้เขาไม่ได้บอกให้เบอร์หน้าเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ เสียดายลืมไม่ได้พูดไปในเบรกแรก คุณเอกราช
พี่หนุ่ยตัดกี่บาท
ฮะ เอาพาแฟนเข้าไปเลย แล้วให้แฟนเป็นคนตอบ แฟนก็อยากจะประหยัดถูกไหม น้อง นี่เสียดายไม่ได้หยิบมาตอนคุณเอกราชตอนข่าวกีฬา เอาเป็นธรรมดาแฟนต้องอยากให้ประหยัดใช่ไหม
งั้นเราก็บอกว่า เหี่ยว
40
เหี่ยว ถ้าเหี่ยวตัดฟรี
ต้องให้เป็นอะไร จินตนาการขนาดนั้น ตัดผมฟรีเลยเหรอ
ค่ะ
ฮะเอ้า ไหน
นี่คุณผู้ชมบอกว่า
คุณเอกราชตัดฟรี นี่ ฮะ อ้าวรอท่านผู้ชมก่อนใจเย็นสักนิดหนึ่ง รอ อ้าวไหน อ่ะพี่โตตัดเท่าไหร่คะ ฟรี น้องไบร์ทเป็นคนมัธยัสถ์พี่รู้
โอ้ยตายแล้ว
พาไปเลย แล้วบอกไปเลย
ร้านอยู่ไหนนะคะอยู่อยุธยา
อยุธยา <laughs> นี่เดี๋ยวคนยิ่งแห่แหนกันไปเลยแต่มันควรจะมีการ กำหนดขนาดที่มันมีความหลากหลายกว่านี้สักหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
คุณผู้ชมกำหนดให้มีคำว่าจัมโบ้มีคำว่าอะไรใส่เข้าไปเพิ่มค่ะ
อันนี้เป็นข่าวขั้นเวลารอความเข้มข้นท่านผู้ชม นะ ยิ่งถ้ามีคนรอตัดด้วยนะจะยอมได้ยังไง ฮะนี่ท่านผู้ชมบอกมา ยิ่งถ้ามีคนรอตัดด้วยนะ <laughs> ได้ยินกันทั้งร้านเลย <laughs> ฮะ
ค่ะ
เป็นอะไรหัวเราะอร่อยเหลือเกิน
<chuckles> หนูชอบมากเลย
อะไร เป็นอะไรน้อง
โอ้ยค่ะ <chuckles>
ฮะ
อืม <chuckles>
ยังไม่หยุดอีก
<chuckles> เอออ่ะค่ะ
ฮะ <laughs> เอา
อืม
มาว่ากันต่อเดี๋ยวรอท่านผู้ชมนิดนึงกรุณาหน่อยเถอะ
ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็น YouTube ก็กด Subscribe ถ้าเป็นFacebook ก็กด Follow
ค่ะ
กดแชร์ให้ด้วย Facebook
กดไลค์กดแชร์ค่ะกด Follow
ผมจะตรวจการแชร์สักหน่อย ปิดเสียงก่อน
อืม
มันจะมีคนจำนวนหนึ่งนี่เติมเข้ามา ถึงเวลา อะไรนะ80กับ100สูงสุดใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปเลย200แล้วคิดเอาเอง
โอ้ อ๋อ
<laughs> ให้รู้กันไปเลยเอาไปเลย200คิดเอาเอง200นี่รู้ใช่ไหมว่าเท่าไหร่
นี่
อันนี้ผู้ชมบอกมา
<chuckles>